สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก กลับมาในช่วงนี้นะคะไปดูการดำเนินการของมกอช ค่ะ ซึ่งได้มีการดำเนินการนะคะในการพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตร โดยเฉพาะในกลุ่มของพี่น้องเกษตรแปลงใหญ่นะคะน้องมวย
อืม
ให้สินค้านี้นะคะ มีคุณภาพมีมาตรฐานเป็นที่ต้องการของตลาด และที่สำคัญเลยนะคะ เข้าไปดูแลตั้งแต่เรียกว่าต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำสิ่งที่ตามมาก็คือผลิตภัณฑ์เป็นที่ต้องการของตลาด
โอ้
คุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้น รายได้ก็มากขึ้นตามไปด้วย ติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษคือกลยุทธ์ทางการตลาดที่ทำให้ทุเรียนมีความโดดเด่น และเป็นที่รู้จักของผู้บริโภคอย่างกว้างขวาง ซึ่งเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคทุเรียนทั้งภายในและต่างประเทศ จึงกล่าวได้ว่าทุเรียนศรีสะเกษเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย นอกจากนี้เกษตรกรส่วนใหญ่ได้รับมาตรฐานรับรอง GAP ซึ่งทางสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช ได้ดำเนินการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ผลิตทุเรียน ปฏิบัติหลังเกณฑ์ที่ได้มาตรฐาน GAP และสามารถติดสัญลักษณ์ Q ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าสินค้ามีคุณภาพ และปลอดภัยต่อผู้บริโภค และได้มีการสนับสนุนในการต่อยอด สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น โดยมีการจัดทำระบบการตามสอบด้วยระบบ QR Trace ที่ผู้ซื้อสามารถตรวจสอบถึงแหล่งที่มาของผลผลิตได้
ซึ่งข้อดีของการที่ให้เกษตรกรทำเรื่องของ QR Test ก็เพื่อที่สร้างความมั่นใจให้กับ ผู้บริโภคนะคะว่าเขาซื้อสินค้าเหล่านี้แล้วเนี่ยมั่นใจสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าสินค้าเนี่ยมาจากสวนของเกษตรกรผู้ใดนะคะไม่ทำให้เกิดการนำสินค้าบางประเภทไปสวมนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นระบบการตรวจสอบย้อนกลับที่ทำให้ผู้บริโภคได้รับความมั่นใจ และสวนเหล่านั้นเนี่ยก็จะต้องได้รับมาตรฐาน GAP ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ รับรองถึงความปลอดภัยของการผลิตนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อผู้บริโภคหรือ ผู้ขายนะคะ ได้ GAP แล้วเนี่ยนะคะเขาก็สามารถติดตัว Q ซึ่ง Q สัญลักษณ์ Q ตัวสีเขียวๆนี่แหละ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าสินค้าเนี่ยได้มาตรฐาน GAP ค่ะ
QR code เนี่ยมีความสำคัญมาก เพราะว่าทุเรียนเราได้เป็นทุเรียนภูเขาไฟแล้วก็ทุเรียน GI นะคะ ตรงจุดนี้ทำให้เกษตรกรเนี่ย ถ้าไม่ได้ QR code ก็ไม่สามารถที่จะไปติดตา GI ได้ ซึ่งในข้อตกลงของจังหวัดนะคะ ร่วมกันว่า การจะได้ตา GI เนี่ยมันจะต้องผ่านคุณภาพมาตรฐานของผลผลิตนะคะ อย่างน้อยต้องได้ GAP นะคะ ถึงอินทรีย์ นะคะ พอได้แล้วเนี่ยเราก็จะมาจัดทำ QR code พอทำ QR code เสร็จถึงจะมีสิทธิ์ที่จะไปทำเรื่องทะเบียน ขอใช้ตา GI หยดน้ำตาหยดน้ำนะคะ
QR code นี่จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงคุณภาพของสวนเราค่ะ และก็จะดีมากสำหรับเกษตรกรคือลูกค้าเขาไปชิมแล้วเขาติดใจเขาก็ลงมาตามสติกเกอร์นะคะ โดยที่ไปถึงสวนเราเลยเราไม่ต้องมา ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ สามารถสแกนหาเราได้ว่าสวนเราอยู่ตรงไหน แล้วก็ว่าสวนนี้คุณมีคุณภาพมีคุณภาพสามารถตรวจสอบได้ค่ะ ถึงว่าเจ้าของสวนจริง ๆ ค่ะ การควบคุมคุณภาพคือเรามีการบันทึกการดูแลการผลิตนะคะ คือบันทึกตั้งแต่ดอกบานยันถึงการเก็บเกี่ยวค่ะ ถ้าทุเรียนที่แก่จัดจะครบดอกบานยันเก็บเกี่ยวใน120 วันค่ะ
ค่ะ ราคาดีขึ้นมากค่ะ แต่ก่อนนี้ยัง คือ ราคาต่ำคือเรายังไม่เป็นที่รู้จักของตลาด ค่ะ ราคาเราก็จะได้สมัยนั้นก็10กว่าบาท 13 14 15 บาท คือยังไม่เป็นที่รู้จัก พอทางหน่วยงานราชการมาส่งเสริม แล้วก็เป็นที่รู้จัก รสชาติของเรา ความแตกต่างของเรา แล้วก็ได้รับการสนับสนุน ให้ หลาย ๆ อย่าง ก็ทำให้เรามีชื่อเสียงค่ะ แล้วก็มีคนรู้จักทุเรียนภูเขาไฟค่ะ ตอนนี้ขายอยู่หน้าสวน 180 ค่ะ GAP เป็นมาแล้วค่ะ ก็ได้ GAP แล้วก็ GI ค่ะ แล้วก็พัฒนาค่ะ คือเราก็จะรักษา คุณภาพของเราให้ดีที่สุดค่ะทำให้เรามีความมั่นใจ เพราะว่าของเราเราขายความแตกต่างค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราเป็นเอกลักษณ์ของเรา เราจะพยายามทำให้ คุณภาพนี้ของเราเป็นที่ยอมรับในตลาดนะคะ แล้วก็จะรักษาคุณภาพตรงนี้เอาไว้ค่ะ เพราะว่าสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบสไตล์รสชาติแบบของเรา ค่ะ ก็ยัง การตอบรับก็ยังดีค่ะ ดีมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีค่ะ ลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
จากนี้เนี่ยมกช.แล้วก็หลายๆหน่วยงานวันนี้ก็ได้ให้ความสนใจในการทำเรื่องของ QR Trace นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง เครื่องหมายนะคะที่เป็นเรื่องของระบบการตรวจสอบย้อนกลับนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้แน่ชัดยิ่งขึ้นว่าไอ้สินค้าที่ติดคิวเนี่ยพอตรวจสอบย้อนกลับแล้วเนี่ยนะคะเป็นจากเกษตรกรแปลงนั้นหรือแปลงใดอย่างไรนะคะแล้วถ้าเกิด หน่วยงานที่กำกับดูแลเองเนี่ยก็สามารถที่จะมาตรวจติดตามว่าไอ้ที่เขาติดเนี่ยจริงไม่จริงนะคะเราก็สามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค แล้วก็ทำให้เป็นการยกระดับการทำการเกษตรของเกษตรกรนะคะที่มีความตั้งใจอยากจะทำผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐาน GAP ค่ะ
ต้องบอกว่าการรวมกลุ่มนะคะเป็นเกษตรแปลงใหญ่นี่มีข้อดีเยอะมากๆนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็ในเรื่องของการพัฒนาสินค้าได้มาตรฐานแล้วก็ทำให้สมาชิกเนี่ยมีอาชีพที่มั่นคงด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข 30 นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรามองหาคนปลูกยุคใหม่ใส่ใจคนกินเปิดรับสมัครแล้วโครงการประกวดเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดประจำปี 2562 ก้าวสู่ปีที่ 11 มูลนิธิร่วมด้วยช่วยการสำนึกรักบ้านเกิดร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรภายใต้แนวคิดเกษตรวิถีอินทรีย์แบบครบวงจรเรามุ่งหวังให้เกษตรกรไทยเกิดความยั่งยืนด้วยเกษตรวิถีอินทรีย์ผลิตอาหารที่ปลอดภัยสู่ผู้บริโภคเป็นเกษตรกรยุคใหม่ที่มีจิตสำนึกของผู้ผลิตที่มีความใส่ใจทั้งต่อตนเองและผู้อื่นและเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมผลักดันให้ภาคการเกษตรของไทยพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืน สำหรับเกษตรกรยุคใหม่หัวใจอินทรีย์สามารถสมัครได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2562
โครงการนี้ประมาณ 14 ล้าน5แสนคน แล้วก็แต่ละรายเนี่ยให้ซื้อของจากร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ เพื่อให้ได้ใช้เงินเนี่ยเกิดประโยชน์กับครอบครัวอย่างแท้จริง ไม่ได้เอาเงินไปใช้ในสิ่งที่มันไม่ควรใช้นะครับ ก็เราก็เลยใช้โอกาสนี้นะครับเนื่องนอกจากว่าพี่น้องที่ถือบัตรได้สะดวกซื้อแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ร้านโชห่วยของไทยเราเนี่ยมีกำลังในการแข่งขันมากขึ้นนะครับ เป็นการไปส่งเสริมให้ร้านค้าคนไทย ร้านโชห่วยคนไทยที่เคยย่ำแย่ในอดีตนะครับ ตอนนี้ก็ฟื้นตัวมาได้นะครับ มีอัตราการขยายตัว 2 ปีวันนี้นะเกือบ 10% แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดร้านโชห่วยได้อย่างดีมาก กรมค้าภายในได้พัฒนาร้านธงฟ้าประชารัฐต่อเนื่อง หลังจากที่เข้าร่วมโครงการแล้วนะครับ ปีแรกเนี่ยเราก็พัฒนาไปแล้วทั้งหมด 30,000 กว่ารายนะครับ โดยให้การอบรมรายเรื่องก็เข้มข้นนะครับ ได้เรียนรู้ถึงวิธีการบริหารจัดการ